สวัสดีครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาทำเมนูง่ายๆเลยสำหรับรักสุขภาพเนาะผมก็จะเอาอกไก่ไปฉีก ฉีกก็อร่อยดีครับเนาะ วันนี้จะมาทำอกไก่นึ่งเต้าเจี้ยวง่ายๆ ก็เราเอาอกไก่ประมาณ2.5 ขีดนะครับเราก็จะใส่ น้ำมันหอยลงไปหน่อยนึง ต้องเยอะ เดี๋ยวน้ำจากเนื้อไก่มันจะไหลออกมาเองนะครับ เราจะใส่ ซีอิ๊วนิดนึง แล้วก็ จะโรยด้วยขิง แล้วก็พริก ถ้าคนไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกนะครับ โอเคแค่นี้ก็เอาไปนึ่ง
บางครั้งมันก็สวย บางครั้งก็เป็นวิปัสสนาแต่จิตถอยออกมาหาได้ง่ายๆ ยัง ไม่ถึงกับหมดเลยนี่เป็นวิสัยของพระสกิทาคามีเรียกว่าสกิทาคามีผลสติตรงได้แบบ